วตาธัมโม ธัมมังรัมสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
ประธานเราประธาน
ผมเอง
ได้เลยครับเดี๋ยวพอกันยัง เดี๋ยวรอก่อน
โอ้ย
เดี๋ยว พอกันหมดทุกคนหรือยัง
ไปประธาน
มีบรมนี่แหละเป็นประธานนี่แหละ
โอ้ย นี่
มีคนเลยมีคนไปเลยสามคน
ใครเป็นประธานนะจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน พระพุทธก่อนพระพุทธก่อน พุทธธรรม พระพุทธไปพระพุทธมา เอาพระรัตนตรัยก่อน
จุดเลย
เลย
จุดพระธรรม
เทียน เทียน มาไว้ตรงหน้าไฟก่อน พระธรรม
จุดพระธรรมอีกหนึ่งคน คุณช่วยก็ได้ จุดที่ตั้งศพอีกคน เมื่อจุดธูปเทียนเรียบร้อยแล้วก็ขอเชิญแขกทุกท่านตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยต่อไปนะครับ อิมินาสกาเลนะ
อิมินา สักกาเรนะ
พุทธังอภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
อิมินาสกาเลนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
อิมินาสกาเลนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังอภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังรมสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุมะยังปันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังปันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังปันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุคติงยันติ
สาธุ
เสเรนะโภคสัมปทา
สาธุ
เสเรนะนิพพุติงยันติตัสมาเสรังวิโส หะยี
สาธุพรัมมาจโรกาธิปติกหัมปติกอัญชรีอธิวลังอายาจทาสันติทะสตากราชคทาธิกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กัสสะ ธัมมาอกัสสะ ธัมมาอัพยากตาธัมมากตเมยธัมมากัสสรายสมิงสมเยกามหาวจรังกัสรังจิตตัง ปันนังโหติสมนัสสะสหคตังญาณสัมปยุตังรูปารามณังวาสัทธารามณังวาคันธารามณังวารสารามณังวาโผฏฐัพพารามณังวาธัมมารามณังวายังยังวาปนารัมมตัสมิงสมเยภาสวะโหติอวิเทปาวติเยภาปนตัสมิงสมเยอัญเยปิอาติปติจัสสมุปปันนาอโรปิเตธัมมาอิเมธัมมากุสลา ปัญจขันธารูปขันธาเวทนาขันธาสัญญาขันธาสังขาราขันธาวิญญาณขันธาตันตกตมะราปขันธายังกินจิโรปังอติยตังนาคตปัจจุปันนังอาจตังวาคหิตาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาวิหรังวาปณิยตังวายังทุเรวาสันติเกวาตเทตังตังอภิสัญญาอิตวาอภิสังกิเปตวายังวาจะเทระปะขันโท สังฆาวะอสังฆาวะสังฆอิเตนะอสังฆอิตังอสังฆอิเตนะสังฆอิตังสังฆอิเตนะสังฆอิตังอสังฆอิเตนะอสังฆอิตังสังฆโยภาวิ สัมปยุเตนะวิปยุตังวิปยุเตนะสัมปยุตังอสังฆอิตังจะปัญญาติยาขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติภาคารปัญญาติเกียรตาวตาปุคารานังภาคารปัญญาติสมยวิมุตตาอสมยวิมุตตากุปธรรมะอกุปธรรมะปริหานธรรมะอปริหานธรรมะเจตน ธรรมาอนุรักขณังอันเตปตุชนะปะปะระเบพยุปะระโตอภยุปะระตาภาภาคมนวะอภาภาคมนวนิยตวะอนิยตวะปฏิปัน
นโตปะเล
อิตวะอรหะอรหันตายปฏิปันโน ปะภะระอภารันตติสันติกันตปรมาเตนะติอามันตายวสัจจิกันตวะปรมาทวตตวะสวะปะคโรอภารันตติสันติกันตปรมาเตนะตินะเอวะวาตาเพอาชานาหินิอหังรันติปะคโร รันตติสันติกันตปรมาเตนะเตนะวัตเรวะตาเพยวสันติกันตวะปรมาทวตตวะสวะปะคโรอภารันตติสันติกันตปรมาเตนะติวิชา เยเกติกัสสระธรรมสัพเพเตกัสสระมวระเยวะกนะกัสสระมวระสัพเพเตธรรมากัสสระเยเกติกัสสระธรรมาสัพเพเตกัสสระมวเรนะเอกมวระเยวะกนะกัสสระมวเรนะเอกมวระสัพเพเตธรรมากัสสระ เหตุปัจจยอารัมมณปัจจยอธิปติปัจจยอนันตรปัจจยสมนันตรปัจจยสหชาตปัจจยอัญญมัญ
ญปัจจโย
เนสยปัจจยวะอภเนสยปัจจยปุเรชานตปัจจยปัจฉาชานตปัจจยอาเสยวนปัจจยกัมมปัจจยวิปากปัจจยอาหารปัจจยอินทรียปัจจยชานะปัจจยมาคปัจจยสัมปยุตตปัจจยวิปยุตตปัจจยอาทิปัจจยนาทิปัจจยเวยกตปัจจยอเวยกตปัจจโย
ต่อไปก็เป็นการทอดผ้าขอเชิญสี่ท่าน ขอเรียนเชิญ คุณสมัย บุญรอด ขอเรียนเชิญ บุญช่วย เทียมนาคขอเรียนเชิญคุณวรรณา หวังผลขอเรียนเชิญคุณชะลอบุญรอดสี่ท่านครับขอเรียนเชิญครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อาปาจิตวานโรชันติเตยสังวะปัสสมาสุโข สัพเพสัตตามรันติจามริงสุจามริสเรตาเทวหังมริสามินาทิเมเอตสังสโย
เอาไว้พานไปวาง ต่อไปก็จะเป็นการถวาย ปัจจัยไตรธรรมขอเรียนเชิญสี่ท่าน นะ พูดมีป่ะ
มี
นะ
มี
มีไง
พูด นะ พูดมีไหม
ขอเรียนเชิญสี่ท่านขอเรียนเชิญ นายชะลอ บุญรอด พร้อมครอบครัวสี่ท่านครับขอเรียนเชิญครับ สี่ว่า
หลายที่
ขอ อเรียนเชิญนายชะลอบุญรอดขอครอบครัวสี่ท่านครับ ขอเรียนเชิญ นางวรรณาและลูก ขอ สี่ท่านขอเรียนเชิญ
ซ้ำนะ คนเดียวกันภาพเดียวกัน ต่อไป ที่สามเหรอ ที่สาม ที่สาม คนที่สาม
เจ้าภาพขอเชิญเรียนเชิญเจ้าภาพที่สามขอเรียนเชิญ นายบุญช่วยนางสำลีเทียมนาค ขอเรียนเชิญครับ
สามที่สาม
สี่ท่านครับ
สี่แล้วห้า
ทีนี้
ห้ามั้ง
อ๋อเดี๋ยวทีนี้ เขารวมกัน อันดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณสมัย บุญรอดสี่ท่านครับขอเรียนเชิญครับ
หมดแล้วมั้ง หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วเก็บเลย หมดแล้วก็เก็บ
หมดแล้วหมดแล้ว
คุณกดน้ำไป
เก็บขวดน้ำแล้วก็ ขวดน้ำให้เขายังครบยัง
ยะถาวริวหาปุราปริปเรนติสาคะรัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุสัพเพปเรนตุสังกปาจันโทปนรสโสยถามณิโชติราโสยถา ติยาวิวัชชันตุสัพพะโรคาวินัสสตุมัง ภวัตวันตรายโยสุขีติยคายุโกภวะสัพพิยติยาวิวัชชัน ตุสัพพะโรคาวินัสสตุมาเตยภวัตวันตรายโยสุขีติย ยุโกภวะสัพพิยติยาวิวัช สันตสัมภะระวะโควินัสตุมาเตยภวัตวันตรายโยสุขียติยคายกาภวะอภิวาทนาสิยริยสันเนจังววัฏันตจายโนจัตตารธรรมวัฏันติอายุวันนวสุขัง ภารังอัฏฐาสิเมอภาสิเมยาติเมตาสภาจะเมเมตานานากินังคาจะปะเทกตมนุสรานาหิรันนังวาสวะกาวายาปัญญาปริเทวนังนาตันเกตานามาหายะเอวันติทันติยาตยาอายัน ตาขินาทินนาสังฆามิสปฏิยติตังเทียภระตังอิทายาสทานาสวะปะกะปฏิสายาติคังนาจะอายังนิทาสิตาเตตานาภชาจะกตาอาราราภรัญจะวิ นัมมนาปฏิยนังตุมเหหิปัญญาปัสสตังอนาปกันติภาวตุสัมภมังคลัง
ขันตุสัพ
พเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสัทธิยภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตสัพพเทว
ตา
สัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสัทธิยภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ขันตสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาสัทธิ ภวันตุเต
ตั้งใจกราบพระพร้อมๆกันอีกครั้งครับอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ ไม่กด
ไม่กด
ผมก็ เคลียร์ไปเถอะ
ชาวบ้านไม่รู้ข้างในเป็นไข่
ทางไอ้หก ไปเลย